อะไรก็ตามที่เป็นการแข่งขันจะต้องมีความสามีและพี่เชื่อว่าอินแัดทีมสามารถที่จะก้าวข้ไปสู่เอซีในปี2015ด้วยพลังกำลังและก็ความสามารถและมาสองของน้องคนขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่ได้สียสละนะคะแล้วก็ทำงานมาด้วยความเหนื่อยในปีที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเล่นกีฬาได้มาพบเพื่อนฝูงได้รับ ความสนุกสนานนะคะเดี๋ยวเย็นนี้เรามีโปรแกะจะออกขอของให้ทุกคนนะคะเดินทางกลับบ้านแล้วก็กลับมาที่ะะงานเจอกันต่อทุกหนึ่งน,นะคะขอบคุณมากค่ะ